วาฬสเปิร์ม หรือวาฬหัวทุย มีพฤติกรรมการนอนหลับที่แหวกแนวจากสัตว์ชนิดอื่น โดยเมื่อถึงเวลาพักผ่อน พวกมันจะหายใจเข้าลึกๆ ก่อนจะดำลงสู่ระดับความลึกประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร และลอยตัวอยู่นิ่ง ๆ ในน้ำในลักษณะแนวดิ่ง โดยส่วนหัวชี้ขึ้นสู่ผิวน้ำและหางชี้ลงก้นทะเล วาฬจะคงสภาพนิ่งเช่นนี้เป็นเวลาสั้นๆ โดยเฉลี่ยประมาณ สิบห้า นาทีต่อครั้ง หรือบางทีอาจนานถึง สอง ชั่วโมงหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และมักพักผ่อนรวมกันเป็นฝูงเล็กๆ ประมาณ หก ตัว วาฬจะลอยตัวในแนวดิ่งอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เป็นกลยุทธ์ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในช่วงเวลาที่วาฬมีการตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวต่ำ ทั้งยังสามารถโผล่ขึ้นมาหายใจที่ผิวน้ำได้อย่างสะดวก และพร้อมตอบสนองต่อภัยคุกคามได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถนี้ช่วยให้วาฬสามารถพักผ่อนได้อย่างปลอดภัยในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่ไม่หยุดนิ่ง